ครับสาธุครับท่านนฤมล วุฒิการ
น้อมน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เชิญครับทางจิตท่านเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ทำยังไงถึงดีขึ้น
ก็ ดับผัสสะระหว่างวันให้มากขึ้นเจ้าค่ะ
แล้วที่ผ่านมาไม่ได้ดับแล้ว
วันนั้นเละเจ้าค่ะดับไม่ทัน ผัสสะ
ครับ ไม่ทันเลย
ค่ะวันนั้น
วันนี้ไม่เละวันนี้ต่อไปนี้ไม่เละแล้วเนาะรู้แล้วเนาะ
เจ้าค่ะไม่เละแล้วเจ้าค่ะรู้แล้วเจ้าค่ะ
แต่เรารู้แล้วเราจับหลักได้แล้วเราก็อย่าไปตามวิญญาณ แล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาดเพราะว่ามรรคของเราก็คือของเรา
เจ้าค่ะ
ของท่านอื่นก็คือของท่านอื่นแต่ฟังได้และน้อมนำมา ตามอริยสัจที่เรามีในตัวเราไม่ต้องไปก๊อปมาไม่ได้ ก๊อปเข้ามาไม่ใช่เพราะอะไรเพราะบุญที่กระทำไม่เหมือนกัน ไม่งั้นป่านนี้ท่านก็ บรรลุธรรมเหมือนท่าน อาจารย์คมคายได้แล้วสิทำไมไม่ได้ล่ะ
เจ้าค่ะ
เห็นปะ เพราะนั้นของคนไหนก็ของคนนั้นของคุณพี่คือของคุณพี่ของคุณแม่คือของคุณแม่
สาธุ
ไปยุ่งกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เกิดเพียงภพนี้ชาตินี้ ใช่ไหมเราเกิดมาเป็นล้านล้านภพล้านล้านชาติ แล้วเราก็บางทีก็ไม่ได้รู้จักกันบางทีก็เจอกันเพราะอะไรเพราะเกิดกันคนละประเทศ หรือเกิดในประเทศเดียวกันแต่คนละตำบลหมู่คนละหมู่บ้านคนละจังหวัด ย่อม ให้ผลที่ต่างกันเพราะอะไรของคนนี้อาจจะไปเป็นชาวนาคนนั้นอาจจะรับราชการ ใช่ไหมคนนี้อาจจะเป็น ทหารหรือเป็นพ่อค้า นะ นั่นจึงให้ผลที่ต่างกันนั่นคือบุญที่ทำ นะองค์เน้นคำว่า ผู้ที่ได้กระทำกรรม แต่ปางก่อนผู้ที่มีบุญที่ได้กระทำไว้แต่ปางก่อน องค์ธรรมที่สำคัญคืออะไรต้องมีจักรสี่ เห็นไหมล่ะเอามารวมกับองค์พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ก็คือองค์แรกก็ทั้งหมดที่รวมหมดคือเกิดในประเทศสมควรใช่ไหม แต่ก็ ฟังธรรมจากสัตบุรุษ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อนิพพานเพื่ออื่นเราไม่เอา ใช่ไหมเอาเพื่อนิพพานแล้วก็ผู้ที่กระทำกรรมไว้แต่ปางก่อน แต่ก็องค์ธรรมของพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ก็ต้อง ฟังธรรมจากสัตบุรุษเห็นไหม องค์ของจักรสี่ครบสัตบุรุษแต่องค์ของพระโสดาบันฟังธรรมจากสัตบุรุษก็คือเอามารวมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อฟังธรรมจากสัตบุรุษแล้วก็ต้องครบสัตบุรุษเช่นกัน ครบสัตบุรุษก็ต้องฟังธรรมจากสัตบุรุษไปฟังท่านอื่นเละ ฟังทันที ท่านจะรู้ตัวท่านเอง เอาไปฟังท่านอื่นมึนงงปวดหัวไม่รู้เรื่องรู้ราว ถูกไหมล่ะ เดี๋ยวทำสมควรแอบไปดู YouTube แอบไปโพสต์สูตร ไปคุยกับมาตุคามเรียบร้อยพังหมดเลย เข้าข่ายหมด นะครับก็ดีแล้วที่เข้าใจพอเข้าใจปุ๊บก็ตอนนี้แหละหลักจะถูกแล้ววิธีคิดจะถูกแล้วนั่นคืออะไรสัมมาทิฏฐิ พอสัมมาทิฏฐิถูกเท่านั้นแหละ ท่านจะทำอะไรก็จะถูกหมดนะเพราะอะไรเพราะความเห็นไง ชี้ชัดลงไป ว่าถูกต้องผิดปุ๊บไม่ต้องกลัวผิดปุ๊บอธิบายตามธรรมให้ครูบาอาจารย์ทราบปุ๊บขอเข้ามาทำใหม่ปรับใหม่ทันที แต่ถ้าไม่ถึงการขอเข้ามาไม่ผิดก็ไม่เป็นไร ทำไมไม่ถึงการขอเข้ามาก็ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องให้ ครูบาอาจารย์รับรู้รับทราบเราจะได้เบากายเบาจิตโล่งโปร่งสบาย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องโยนิโสถ้าเราไม่โยนิโสก็ไม่ได้ เวลาครูบาอาจารย์พูดกับโยนิโสน้อมเข้ามาใส่กันก็คือมรรควิธีเสียงธรรมหรือหนึ่งของธรรมสองของธรรมสามของธรรมสี่ของธรรม แล้วแต่ผู้นั้นกำลังปฏิบัติอยู่ ต้องโยนิโสปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วเขาจะมารวมกันหมด แล้วก็ไปรวมกับองค์ธรรมอีกสององค์ที่เป็นอนุสาสนีเป็นความมหัศจรรย์ในจิต นะเป็นความยิ่งใหญ่ สัญญาเวทนาวิตก ไปรวมกับอะไร เวทนาวิตก ปัญญาใช่ไหมที่พระองค์เรียกองค์สั้นๆเลยสัมปชัญญะ ถ้าโดยความ ก็คือสัญญาเวทนาวิตก ใช่ไหมปัญญา ลงไปแล้ว นะครับ ที่เรียกว่าองค์สัมปชัญญะก็คือองค์ที่ทั้งหมดรวมกัน เป็นอนุสาสนีเป็นหารเป็นองค์ปัญญา เป็นองค์สัมปชัญญะเพราะนั้นพระองค์จึงใช้สัมปชัญญะ นำสติ ไม่ได้เอาสติมานำสัมปชัญญะ แต่สติที่พระองค์ทรงตรัสเป็นสติที่ ต้องเข้าใจในธรรมพระองค์เป็นสติที่ เดินมรรคคู่กันกับองค์มรรค เป็นสติของปุถุชน เหมือนท่านเดินมรรคอย่างนี้ท่านก็เป็นปุถุชน แต่เมื่อเดินมรรคก็เป็นผู้เดินมรรค ลักษณะที่เดินมรรคก็อยู่ในระบบของปุถุชนอยู่ ถ้าเป็นพระอริยะก็อยู่ในระบบพระอริยะ แต่จะไปใช้คำว่าสติพระอริยะไม่ได้ ต้องใช้คำว่าสติของปุถุชน ถูกไหมเพราะอะไรเพราะพระอริยะคำว่าพระอริยะก็คือผู้ที่บรรลุถึงวิมุตติ ใช่ไหมถึงจะใช้ได้ เพราะนั้นพระองค์จึงรับสั่งเวลารับสั่ง พิจารณากายในกายเวทนาจิตในธรรมนั่นเป็นการที่ รับสั่งหลังจากเข้าไปถึงองค์วิมุตติแล้ว จึงให้พิจารณาตรงนี้ ไม่ให้ยึดไม่ถือว่านั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่อยู่ระหว่างการเดินมาห้ามพิจารณาไม่ได้ต้องดับภาษา เห็นไหมครูบาอาจารย์จึงไขว้เฟตรงนี้เต็มไปหมดเลย เอาอะไรมาสอนกันเต็มไปหมดนะ เพราะคำว่าพิจารณาที่พระองค์ตัดเนี่ยไปตีความผิด ใช่ไหมและองค์สัมปชัญญะไม่มีพูดถึงองค์ สภาวะที่เป็นองค์อนุสาสนีปัญหาที่เป็นความอัศจรรย์ในจิตของโอ้โหยิ่งใหญ่มากอ่ะ แต่ไม่พูดถึงเพราะไม่รู้จักสัญญาใช่ไหมคือจับสัญญาเลยต้องไม่รู้จัก เมื่อไม่รู้จักก็ไม่มีการสอน ใช่ไหมเวทนาสามไม่มีการสอนเวทนาสามพูดไปลอยๆจบ ทั้งที่เป็นอนุสาสนีปัญหาเป็นความอัศจรรย์ในจิตนะ วิตกอย่างเงี้ยก็ไม่มีการสอน เพราะไม่รู้จักวิตก เอาแต่ไหนพระสูตรวิตกวิจารสงบไปพูดแค่นี้ แต่จริงๆองค์วิตกเป็นธรรมพาเห็นไหม เพราะฉะนั้นในองค์ฌานทั้งสี่จึงมีองค์วิตกอยู่ชั้นที่สอง เป็นอนุสาสนีปัญหาที่มาช่วยผู้เดินมรรค ไม่งั้นก็หัวเดียวก็เทียมรีบ ถ้าไม่มีองค์วิตกช่วยทำไง ใครจะไปเอาออกมาล่ะข้างในปฏิฆสัญญาท่านนึกถึงหลักความจริงอยู่ข้างในเป็น ล้านปีเป็นแสนปีอยู่ข้างใน ใครจะไปเอาออกมาให้ ไม่รู้เกิดภพไหนชาติไหนมา เนี่ยองค์วิตกเอามาให้หมด เห็นไหมแล้วองค์ที่สองคืออะไรคือองค์สุข องค์สุขคือองค์วิมุตติ เพราะนั้นท่านทำได้ท่านก็จะได้รางวัลองค์วิมุตติผู้บรรลุ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขนะพอท่านปฏิบัติได้จริงปุ๊บเขาจะไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเลยนะ ถ้ายังปฏิบัติไม่ได้ยังมีทุกข์ยังมีสุขก็คือบรรลุธรรมไม่ได้เนี่ยท่านสามารถเช็คตัวได้เองได้เลย ก็ฉันยังอยากอยู่ฉันยังมีทุกข์ ฉันยังไม่ละสุขละทุกข์ก็รู้แล้วบรรลุไม่ได้เนี่ย ก็ยังมีทุกข์ยังมีทุกข์ยังยึดไง เพราะอะไรเพราะปฏิฆสัญญายังไม่ถูกดับ เห็นนะจะเกี่ยวเนื่องกับองค์วิตกทันที แสดงว่าเดินมรรคยังห่วยแตกยังไม่ได้เรื่อง ยังมีตัวตน ยังมีราคานุสัยมานานุสัยปฏิฆสัญญานานัตสัญญาอากามมังการาคานุสัยมานานุสัย ทิฏฐิที่ผิด ยังเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบเนี่ยที่ท่านผ่านมาเนี่ยท่านอยู่ในระบบนี้หมดเกลี้ยงเลยมีหมด จึงมีความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวความเพลิน เห็นไหมพอท่านเดินมรรคไปเนี่ย ท่านก็เข้ามาจะเริ่มสว่างขึ้นสว่างขึ้นอันไหนผิด ขอเข้ามาครูบาอาจารย์แก้ไขให้ถูกต้อง ไม่ใช่ครูบาอาจารย์พูดแล้วก็เข้าไปในหูซ้ายทะลุออกหูขวาโดยไม่รู้ โดยไม่เข้าใจก็กิเลสมันบังท่านไปไง ใช่ไหม กิเลสบังไว้แล้วก็อย่าไปเชื่อเราต้องเชื่อครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์พาไปวิมุตติก็พระองค์พาไปก่อนนะตามพระสูตรองค์ เห็นไหมไม่มีทุกข์ไม่มีสุขถ้าท่านยังไม่สามารถเข้ามัชฌิมาได้ก็คือไม่ไปไหนไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้ ต้องเข้ามัชฌิมาให้ได้ แล้วเขาเข้าเขาเอง ต้องเข้ามัชฌิมาด้วยตัวเอง เป็นเอง ทำเอง ละทุกข์ละสุขต้องละให้จนกระทั่งเข้ามัชฌิมาอยู่กลางๆ ใช่ไหมล่ะดับ โสมนัส โทมนัสก่อนได้เพราะฉะนั้นต้องดับไม่ได้ถ้าท่านยังดับไม่ได้ เสร็จเลยเพราะความพอใจความยินดีความชอบ ความเพลินทั้งหมด ไหลไปกับเขาโดยไม่รู้ตัวก็ต้องดับดับแล้วก็อยู่มัชฌิมาก็คืออยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางปัจจุบันไม่เอาปัจจุบัน ไม่ใช่ดับได้ ใช่ไหมอย่างเดียวไม่ได้ต้องดับทั้งอดีตอนาคตมีการปรุงแต่งอดีตก็ต้องเข้าไปในสัญญาอีกเพราะมันมีฌานฤาษีอยู่ ผุดขึ้นมาให้ดับที่เราบอกผุดขึ้นมาให้ดับ ไม่เข้าใจดับไม่รู้ดับมันผุดขึ้นมาดับนี่ไงสัญญาฌานฤาษี ถึงแม้ว่าเป็นอริยสัจก็ต้องดับ เป็นความจริงก็ต้องดับไม่ให้ยึด ใช่ไหมเอาไปปรุงแต่งดับ ถ้าท่านไม่ดับเสร็จ รู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับ พอใจก็ดับไม่พอใจมันจะไปเข้าสู่นี่ไงระบบนี่ไง ดับโสมนัสโทมนัส ก่อนได้ใช่ไหมไม่ใช่เพิ่งมาดับเดี๋ยวนี้นะเขาดับก่อนไล่มาไล่มาไล่มาก็คืออาการของอะไรฌานที่หนึ่ง ก็คือนิวรณ์ห้าอาการของฌานที่สองคือวิตกอาการของฌานคือฌานที่สี่ แล้วถึงจะมาเข้าสู่ฌานที่สี่แล้วเขาก็จะดับบริบูรณ์จนเขา อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ เนี่ยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในฌานที่สี่พอไม่รู้กัน ในฌานสี่มีอะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฌานที่สามพระองค์จึงตรัสว่าเป็นยอด จะเป็นสิ่งที่พระอริยะสรรเสริญ เพราะถ้าตีแตกในฌานที่สามได้เข้าใจในฌานเขาจะไหลเข้าฌานที่สี่ทันที ถ้าท่านยังไม่เข้าใจสามเข้าสี่ไม่ได้ เข้าได้ก็ติดชากไปต่อไม่ได้ที่ติดกันอยู่ใช่ไหม3 4 3 4 1ไม่ติดเลยเห็นปะ หนึ่งพอเข้าใจปุ๊บไปได้หมดหนึ่งไม่ได้เพราะเขาเป็นอาหารของวิชา ความไม่รู้ทั้งหมด แต่เขาเกิดง่ายไง เกิดตลอดเพราะเขามีตัณหาอยู่ แต่ฌานฤาษี สิงกายผมได้ เป็นมารจิตได้ เป็นจิตตกวังได้ใช่ไหมฌานฤาษีเขาก็มี อานุภาพสูงไง ถูกไหมมีตั้งสามอย่าง แล้วก็อาการก็แตกต่างกันไป นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาให้ทำท่านก็จึงต้องสำรวมจิตกำหนดสมาธิไม่มาทะลุกลางป้อง นี่ก็คือคุณสมบัติของพระอริยะ ครับถ้ายังไม่ใช่พระอริยะ ที่สำรวม ก็จะทะลุกลางป้องอยากโชว์อยากคุยอยากพูดก็เราจึงใช้คำว่าอย่าสอดแทรกแสงเสือก ซึ่งเป็นผลดีกับทุกท่านเพราะฉะนั้นพระอริยะที่เดินมรรคกันอยู่ก็จะต้องเข้าสู่ระบบนี้หมดถ้ายังไม่เข้าสู่ระบบนี้สมบูรณ์ในระบบนี้ทั้งหมด บางวิธีก็ไม่สว่างถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้แต่ไปแบบไหนอ่ะ 90% 80% 60% 70% จะไปแบบไหน นะแบบขมุกขมัวกับแบบใสบริสุทธิ์ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะครูบาอาจารย์จะไม่รู้จิตท่าน ครูบาอาจารย์เรียนมาขนาดนี้ปฏิบัติได้ขนาดนี้รู้ทั้งนั้นแหละจะพูดไม่พูด นะครับไม่ต้องไปกลัวแต่ถ้าไม่รู้ไม่ก็จะถามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์จะมีเปิดช่องให้อยู่ วันนี้ท่านมีอะไรจะถามไหมมีคำถามอะไรไหมแล้วเราค่อยถาม ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันครูบาอาจารย์ก็จะพูดไว้ ไม่รู้อะไรให้ดับไม่เข้าใจอะไรให้ดับ ถ้าท่านดับทั้งหมดแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคำถามแต่ไม่ใช่ไปข่มไว้ บางท่านมีคำถามนะ แต่ข่มไว้ โดยไม่เข้าใจ เมื่อข่มตรงนี้ไว้เวลาไปเดินมากก็จะข่มไว้ เขาถึงกันหมดนะ ก็ข่มเขาไว้ ต้องบอกต้องพอรู้ออกมาอะไรไม่เข้าใจ พอไปเดินมากก็จะข่มไว้ เพราะฉะนั้นจึงไม่เข้าใจธรรมลึกของพระองค์ เป็นสมาธิข่มจิตเป็นฌานฤาษีโดยไม่รู้ตัว แม้พระองค์จึงให้สำรวม ใช่ไหมสำรวม สภาวะทั้งหมดไว้ที่ปลายจมูก ที่เราเกิดเราหลักสำรวมอินทรีย์ไว้ทั้งหมด เพื่อไม่ให้เขากระจายอินทรีย์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโลกเสียงกลิ่นผลิตภัณฑ์ธรรมอารมณ์เป็นอินทรีย์ทั้งหมด นั่นก็คือการสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียว การประคองจิตไม่ได้บังคับจิต ถูกไหมที่ท่านเดินมากันมาบังคับจิตหมดเนี่ย จะเอาให้ได้จะตั้งให้ได้แต่ไม่เข้าใจพระสูตรว่าพระองค์ตรัสว่าอะไรตั้งกายตรงดำรงสติมั่นใช่ไหมนะ บางคนก็ไม่ตรงหรอกนั่งหลังงอเอาหลังพิงข้างฝา ใช่ไหม พอเขาเริ่มรวมเป็นสมาธิ แรกๆก็นั่งเริ่มหลับงอหลังไปเอนไปข้างหน้าเอนไปข้างหลังเอียงซ้ายเอียงขวานี่แหละตั้งกายตรง ดำรงสติเห็นไหมสติพงออกกลับมาใช้แล้ว เป็นสติที่เดินมรรคของปุถุชนควบคู่กับผู้เดินมรรค ดำรงสติเฉพาะหน้าไว้ที่ข้างหน้าคือปลายจมูกเราเกินต่อหลัก เห็นไหมครับก็ต้องตรงอยู่อย่างนั้น ถ้างอลงไป เดี๋ยวผู้เดินมรรคเขาเดินมรรคปุ๊บเขาก็จะจับขึ้นมา เพื่อสำรวมปุ๊บก็จะยืดตรง นั่นแหละคือการสำรวมแต่ถ้าท่านมีอินทรีย์สูงปุ๊บนั่งปุ๊บตั้งตรงเด้งตั้งแต่แรกจนจบ นั่นก็คือการสำรวม แต่จะรู้ได้ไงอ่ะ ว่าการประคองจิต ก็ประคองไว้ไม่ให้เขาเป็นสมาธิข่มจิต ใช่ไหมจะจริงอยู่ว่าตอนแรกอาจจะมีระบบ เหมือนข่มแต่ไม่ได้ข่มเพราะอะไรเพราะเขาเพ่งโดยความเป็นอริยะ ไม่ได้เพ่งโดยความเป็น สาวก องค์อื่นที่เข้าใจผิด ถ้าเพ่งก็มีตัวตนก็ยึดก็ใช่ แต่ระดับพระอริยะไม่มีตัวตนไม่ยึดเนื่องจากอะไรเพ่งโดยความเป็นธาตุ แต่พระองค์อื่นที่สอนกันเพ่งโดยการไปพิจารณา ธรรมต่างๆพระองค์ไม่ใช่ให้ทำอย่างนั้นให้ดับให้หมดไปพิจารณาทำไม แต่ให้เพ่งรับสั่งมาให้เพ่งด้วยความเป็นธาตุ ธาตุทั้งสี่ ใช่ไหมด้วยความเป็นธาตุเพราะนั้นเขาก็อยู่ในกายอย่างเดียวไง ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณอยู่ในกายเพราะนั้นอยู่ในกายปุ๊บ อยู่อะไรอีกเพ่งด้วยความเป็นธาตุเพ่งด้วยความเป็นอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์อะไรผุดขึ้นมาดับอะไรผุดขึ้นมาดับอะไรผุดมาอยู่กับธาตุทั้งหมดอยู่ในกายนี้หมดก็อยู่ที่ปลายจมูก เห็นไหมโดยความเป็นธาตุแต่อยู่ที่ปลายจมูก เพ่งอยู่ตรงปลายจมูกอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม การเพ่งโดยความเป็นอายะโดยความเป็นธาตุแล้วก็เป็นปฏิจจสมุปบาท จึงเรียกว่าการเพ่งแบบอริยะเป็นอริยสัจ ไม่เป็นสมาธิข่มจิตไม่เป็นฌานฤาษี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านหลุดออกจากหลักนี้ผิดทันที เป็นสมาธิข่มจิตเป็นฌานฤาษีทันที นั่นก็คือยังเข้าไม่ถึงธรรมองค์ จ้ะ ยังไม่รู้จริง เมื่อไม่รู้จริงจารุติก็มาถามท่าน ฮัลโหลไปอยู่ด้วยกันไหม ใจอ่อนก็ไปกับเขา เพราะไม่รู้ธรรมองค์ เพราะนั้น อาจจะทำให้ท่านทราบชัดรู้ชัดไม่ใช่ทางนะ ถ้าเพ่งผิด ถ้าเดินมรรคผิดประคองจิตผิด พอถึงตรงนี้เราก็ต้องปล่อยพอเขาเข้าสู่ นิวรณ์ห้าหลัก ท่านก็จะรู้ของท่านเอาเขาปล่อยแล้วเราก็ ปล่อยเขาตามสบาย ไม่ต้องไปตามรู้ตามเห็นเพราะฉะนั้นเขาต้องทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูป รูปในที่นี้ไม่ใช่รูปร่างหน้าตา เป็นมหาปุรุษรูปสี่เห็นไหมให้เพ่งตรงนี้ไง แต่ในที่เขาเป็นมหาบุรุษเพราะอะไรเพราะในนี้ประกอบด้วยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ซึ่งมาบังคับสั่งการกายสังขารจิตจิตให้เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมทั้งระบบ เคยฆ่าเขามาเขาก็มาเอาคืน เคยทำร้ายเขาเขาก็ต้องมาเอาคืนปวดทรมานแสนสาหัสนั่งสมาธิโอ้ยนิ้วจะขาด แขนจะขาด เห็นไหมเพราะนั้นต้องทราบชัดรู้ชัดในรูปพอรู้แล้วก็ยอมรับกรรมแล้วไงผู้มีที่พระองค์ทรงตรัสมีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ต้องยอมรับเขา ปล่อย ก็มันจะเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นคนอื่นเขาก็เป็นยิ่งกับเราก็เยอะแยะ เรานี่มันแค่ขี้กากมีบุญตั้งเยอะแล้วถึงมาเจอครูบาอาจารย์จะต้องบรรลุธรรมไป ถึงนิพพานกันจะไปสนใจอะไรแค่นี้ก็จบ ไว้แตก ใช่ไหมถ้าเหตุเกิดแห่งรูปก็รู้ดิก็กรรมเกิดจากการผัสสะก็ดับให้หมดสิผมก็ดับไปแล้ว ใช่ไหมความดับ เหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูปก็รู้แล้วเหตุเกิดมันมาจากกรรม มันมาจากการผัสสะแล้วก็การดับก็ดับด้วยนิโรธพระองค์ก็สอนให้ดับนิโรธโดยใช้มรรควิธีสี่ครับ เห็นไหม พอเข้าใจอย่างแบบนี้ แล้วก็ปฏิปทาก็คือทางดำเนินในการเดินมรรคทั้งระบบ ถูกต้องแล้วตรงนี้ คุณโทษ นะสิ่งที่มีคุณมีโทษก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็คือบรรลุถึงพระอรหันต์ได้ โทษก็คือขาภพเพราะเป็นอาการทางจิต ไม่ต้องไปตั้งเจตนาว่าฉันจะสลัดคืนทำ เขาเกิดเองวิราคะธรรม ใช่ไหม นิพพิทายาและวิราคะธรรม เป็นเครื่องสลัดออกเองบรรลุเองทั้งหมดเขาทำเขาเอง ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ใช่ไหมของง่ายๆทำกันยาก มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็อนุญาตใช้เวลาแค่นี้ก็อนุโมทนาสาธุครับท่านนั้นมนต์มุติการสาธุสวัสดีครับ
น้อมน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะน้อมน้อมกราบสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุ